เอาละครับ คุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Bomber Crypto นะ เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าได้รับความนิยมมากๆเลย แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือ 10% ใช่ไหมครับ คุณผู้ชม เอาละครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีการจัดทีมเกลือๆครับ ใครที่ได้เป็น common แบบทั้งทีมเลยนะ แบบนี้เนี่ยต้องแบบว่าปวดขมับเลยใช่ไหมครับ ต้องแบบโอ้ย แต่ว่าบอกเลยครับว่าในความโชคร้ายครับก็ยังมีความดีตรงไหนหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่า common ของเราเนี่ยมี skill stamina นะครับที่สามารถรีได้นะ ผมบอกเลยครับว่าโคตรดีครับ แต่ข้อเสียของมันคือ skill มันมีแค่ 1 ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแบบ legend หรือ epic หรือซูเปอร์เนี่ยมันจะมีแบบเป็น skill 4-5 skill ซึ่งถ้าเขามี skill แบบเยอะๆ ลูกบอลระเบิดเนี่ยได้หลายลูก แถมได้ความไกลอีกนะ แล้วก็วางแบบสามารถทะลุได้สามารถแบบระเบิดแบบไปโดนอันอื่นได้ อันนี้คือข้อดีของมันเลยนะ แต่แบบพวกเนี้ยไม่จำเป็นเลยอย่างเนี้ยไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าอะไร เพราะมันความไกลมัน1อ่ะ เฮ้ย แต่มันก็จะมีข้อดีของแต่ละตัวนะครับ รู้ไหมครับว่าการจัดทีมเกลือๆแบบนี้ครับ เราควรจะมีถ้าสมมติว่าเราเป็น common ทั้งหมดเลยใช่ไหม อย่างน้อยนะครับ เราก็ต้องสุ่มมีสัก 15 ตัว ถ้ามี common หมดเลยนะ เราก็อาจจะต้องสุ่มเพิ่มให้ครบ 15 ตัว ก็อาจจะได้ epic หรือระดับซูเปอร์มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีก แต่ถ้าเป็น <laughs> ระดับล่างหมดเลยทำยังไงครับ ถ้าเป็นสมมติว่าเป็น common หมดเลย 15 แล้วเราก็สุ่มให้ครบ 20 ครับ เพื่อที่เราจะได้เอาตัวละครนะครับฮีโร่ของเราเนี่ยมาสลับเล่น ก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยจัดทีมแล้วแบบมันช้าเหลือเกิน แต่จริงๆนะถ้าเกิดว่าเราขยันนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาเล่นในเนี้ยเรื่อยๆ ผมว่ามันก็สามารถที่จะไปได้นะครับ คืออย่างตอนนี้ผมลองเล่นนะครับ จากที่ลองสะสมนะครับ เป็น common หมด 11 ตัวนะ แล้วก็ลองให้แบบว่ามันระเบิดทั้งวันเนี่ย แค่ขยันเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ โดยการเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ ผมลองเปิดแล้วนะหน้าที่ทิ้งไว้นะครับ แล้วดูแบบเนี้ย แล้วก็แบบอยู่หน้าเนี้ย มันจะไม่ค่อยหลุดครับ หรือเราพยายามกดตรงเนี้ยเข้าอย่างเงี้ยแล้วออกอย่างเงี้ย เพื่อให้มันรู้ว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในระบบนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่เป็นนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคผมก็คือปกติผมก็จะนั่งอย่างเงี้ยตลอดเงี้ย บางทีปล่อยเงี้ยเป็นชั่วโมงเงี้ยเราก็ทำอย่างงู้นอย่างนี้ไป อันนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ มันก็ยังไป คือบทมันจะหลุดยังไงก็หลุดครับ เพราะว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ครับ แต่ถ้ามันไม่หลุดมันก็คือไม่หลุดนะ บางตัวเห็นไหมครับวิ่งเร็วเพราะว่ามี speed ในการเดินสูงก็จะวิ่งเร็วหน่อย แล้วก็ข้อดีของการที่เดินทะลุได้เนี่ยก็คือเวลาวางระเบิดมันก็จะเร็วขึ้นครับ เพราะว่ามันสามารถทะลุเข้าไปวางตรงกล่อง หรือว่าจะไปวางตรงนู้นตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมเล่นมาแค่วันเดียวนะครับ ผ่านไป2ด่านละ โดยมีเนี่ยแหละครับ ตัวแค่นี้ขยันเล่นนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็2วันต้องเรียกว่า2วัน ไม่เต็มดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมมาเล่นตอนดึก แล้วก็วันนี้มาเล่นเต็มๆ แต่ก็ไม่ได้เต็มมากเพราะมันติด 10% บ่อยมากครับ คือหลุดบ่อยอ่ะ ผมเล่นได้ประมาณสัก 3 รอบเองอ่ะ 3 รอบได้เกือบ 5 เหรียญละ ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยจบก็น่าจะได้สักประมาณ 6-7 เหรียญ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราขยันขยันนะครับ แล้วก็มาเปิดตั้งแต่เช้าแบบขยันเลยนะ มาเปิดแต่เช้ามาให้มันวิ่งตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ คือได้แน่ๆวันหนึ่งเกือบเกือบ10อ่ะ ถ้าเผลอๆ10ได้เลยนะ ถ้าเราคำนวณดีๆนะ แบบมาดูเวลาดู stamina ตลอดมันขึ้นตลอดแล้วเราไม่หลุดนะ แล้วมาเล่น ผมบอกเลยครับว่ามีโอกาสได้วันละ10เนี่ยครับ อันนี้ก็5ละเห็นไหมครับ ก็ถ้าสำหรับใครนะครับที่บอกว่าเอ้ยมีบางคนถามมาว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าตัว stamina เนี่ยรีนานไหมครับ มันก็ต้องดูว่าค่าพลังของแต่ละตัวนะครับ มันมีแบบว่า regen เร็วไหม ถ้าไม่มีก็อ่ะ ตามนั้นครับ <laughs> โดยปกติแล้วเนี่ยก็รีประมาณถ้าเต็มหลอดเนี่ยผมคาดว่าน่าจะสักประมาณจากที่ผมดูนะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ หรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแหละ คือถ้าอย่างตัวเนี้ยเนี่ยมันก็ผ่านมาประมาณเกือบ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 ชั่วโมงละ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณราวๆ2 ชั่วโมงครับ ตีสักว่า2 ชั่วโมงเต็มหลอดหรือ 1 ชั่วโมง ผมว่าน่าจะไม่ถึง2มั้ง เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับแบบเต็มๆมานะ ผมก็สลับกันอะสมมุติว่าตัวนี้มันเอ้ยมาสักครึ่งหนึ่งผมก็กดกดมาสักครึ่งหนึ่งผมก็กดกดคือผมไม่ได้รอแบบเต็มหลอดอะผมว่าเต็มหลอดก็น่าจะสัก ตีสัก2 ชั่วโมงได้ครับ เนี่ยครับ เข้ามากล่องหายหมด สังเกตนะครับ เมื่อกี้มีกล่องเต็มเลย พอเข้ามาอีกที บางทีมันค้างนะครับ มันมีจังหวะค้าง เนี่ย วิธีการเล่นนะครับ ง่ายๆเลยคือ มันจะมีจังหวะจะเรียกว่าบั๊กก็ได้นะ คือแบบว่าผมชอบอย่างเงี้ยแบบบางทีผมงงๆอ่ะเหรียญอยู่ดีๆเข้ามาอย่างเงี้ย ผมกดมาอย่างเงี้ยเฮ้ยเหรียญเข้ามาเฉยเลยอะไรเงี้ย คือมันบางทีมันค้างครับ คือมันก็ระเบิดไปงั้นแหละ แล้วปรากฏว่ากล่องมันไม่แตกครับ มันเหมือนมันค้างครับ ถามว่าเราปิดอย่างเงี้ย มันเล่นไหม บางคนบอกว่าไม่เล่น แต่ว่าผมจากที่ดูนะ มันก็เล่นปกตินะครับ เนี่ยมันก็ยังวิ่ง วิ่งปกติแบบกระตุกกระตุกหน่อย แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดูเพราะว่าจากที่ผมลองกดอย่างเมื่อกี้เห็นไหมครับ กล่องมันค่อยๆหายไปใช่ไหมพอกดเข้ามาอีกทีกล่องหายหมดเลย แปลว่ามันก็ยังเล่นอยู่นะครับ มันยังเล่นอยู่ เราก็มาเพราะว่าอะไรผมคิดว่าถ้าเราจะเปิดหน้าทิ้งไว้แล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาดูแบบตัวละครอย่างเงี้ยมันต้องเปิดทิ้งไว้ตลอดเหรอใช่เหรอ อย่างเงี้ยครับเรารอหน่อยก็ได้นะอย่างเงี้ยเรารอสักแบบสักประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอันนี้ก็ประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยครึ่งนึงครึ่งนึงแล้วก็ครึ่งนึงคือไม่ต้องรอเต็มนะครับผมว่าถ้ารอเต็มนี่บอกเลยครับว่า นานครับรอนาน เต็มที่นะครับผมให้เลยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับในการรอ ถ้าเรามีตัวละครเกิน 15 ตัวนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย คือสมมติว่าต่อให้เรามี common นะครับ ทั้งหมด 20 ตัว เราสามารถสลับนะครับลงได้อย่างเช่นเราเอาตัวเนี้ยลงหมดแล้ว มันเหนื่อยหมดแล้ว มันนอนปั๊บ เราก็เอาตัวที่มันมีหลอดเต็มๆอีก 5 ตัวครับ ลงไปต่อครับ สลับกัน พอมันเก็บไปได้สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ อันนี้มันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ไอ้นี่ก็มาประมาณครึ่งละ ไอ้นั่นก็อาจจะใกล้เหนื่อยแล้วครับ เราก็รอก่อนนะครับ จนกว่าจะเหนื่อย 5 ตัวเหนื่อยทั้งหมดปั๊บ แล้วก็ปล่อยชุดใหม่ออกไปเลยครับ เพื่อให้มัน balance กันครับ ไม่งั้นเนี่ยเรามานั่งปล่อยแบบ เขาเรียกว่าเสียเวลามาปล่อยทีละตัว 2 ตัวอย่างเงี้ย หรือเวลาไม่เท่ากันอย่างเงี้ย เราปล่อยอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ไม่โอเคใช่ไหมครับ และอย่างมันปล่อยได้แค่ 15 ตัวแปลว่าเราต้องมีเซตหนึ่งที่สลับกัน 15 ตัวเก็บไว้ครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถฟาร์มเหรียญได้เร็วขึ้นครับ อย่างถ้าเกิดว่าเรามีแบบประมาณสัก 30 ตัวเป็น common หมดเลยนะครับ เราสามารถทำวันหนึ่งได้ถ้าขยันแบบขยันขยันเลยนะ ประมาณ20 เหรียญอะได้เลยนะครับ 20 เหรียญถึง 30 ยังได้เลยนะ ถ้าแบบขยันขยันนะ ลองคิดดูว่าจัดชุดละ 15 แบบเหนื่อย 15 พักอะมีอีก 15 มาเติม อันนี้ก็ได้นะครับ 15 พัก 15 มาเติม 15 พัก 15 มาเติม หรือจัดเซตละ 10 10 10 10 ปล่อยปั๊บครบ ใกล้เหนื่อยละ ปล่อยอีก 5 เหนื่อยหมดปุ๊บ ปล่อยอีก 5 อย่างเงี้ย ปล่อยอีก 5 สลับไป เพื่อให้มันต่อเนื่องครับ เขาเรียกว่าเล่นได้ตลอดเวลาครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับคนที่ผ่านด่านเร็ว อย่างเช่นเขามี พวก อาจจะเป็น super rare หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี skill ถ้าเขามี skill regen นะครับ ก็จะได้เปรียบ แต่ถ้าเขามีตัวน้อยกว่าเนี่ย บางทีนะครับ ถ้าเกิดมี common 30 ตัวแล้วสลับกันทำงานนะครับ หรือมีเกิน 30 หรือมี40 ตัวเนี่ย บริหารดีๆ เผลอๆวันหนึ่งอ่ะได้เกือบ100ก็ยังได้เลยนะครับ ประมาณ 50-60 อย่างเงี้ย จริงๆนะครับ นี่คือพลังของ super common super common ก็จะประมาณนี้ครับ จะมีstatus ที่เต็มหมดครับ มันน่าจะมีนะ แล้วก็นี้สัก2เนี่ยแถมมาหน่อย แถมมาหน่อยก็ได้อะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครที่คิดว่าอยากจะไปหรือว่าอยากจะลองมาเล่นดูครับ ก็สามารถลองเล่นดูได้ครับ อาจจะลองที่ 10 เหรียญนะ BC แต่ว่าพูดถึงว่าตอนนี้น่าลองไหม ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมูหรือเปล่านะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับเกมรถเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าได้กำไรจากชุดนี้แล้วนะครับ ผมจะไปลงรถต่อ จริงๆก็เสียดายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเกมรถน่าจะไปไกลได้มากๆ เพราะว่าอัปเดตมาเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับก็เปิดอีก 10 เพื่อลุ้นฮีโร่ ตอนนี้ผมลุ้นได้อีก 4 ตัวครับ คือผมวางแผนไว้ว่าก็จะหมุนในนี้ก่อน แล้วก็จะมาเปิดในนี้ให้ครบอีก 4 ตัวครับ เป็น 15 ก็น่าจะพอ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วไม่ได้ดีๆเลยนะ มีแต่ common หมดเลย ก็เป็นราชาเกลือครับ ก็ตามนั้นเลย <laughs> เซ็งเป็ดเหมือนกันครับ สำหรับใครที่ติด 10% นะครับผมมีวิธีหนึ่งคือเขาบอกว่าบางทีเนี่ย IP ของเราถูกล็อกเพราะว่าเราเข้าแล้วบางคนก็ VPS ใช่ไหมครับ แต่บางคน VPS ไปก็ได้นะครับบางคนก็ไม่ได้นะคือผมมีวิธีหนึ่งก็คือให้เรานะครับ ทำการรออย่างเช่นตอนนี้เราอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับถ้ามันนอนหมดเลยเนี่ยแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะผมสังเกตแล้วนะมันนอนหมดเลยนะทุกตัวแล้วปล่อยสักพักหนึ่งมันจะถูกหลุดออกจากเกมครับแล้วหลังจากที่ตัวพวกนี้เนี่ยมันตื่นครับแล้วเข้าอ่ะผมมันเข้าได้ครับเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะรอนะครับหมายถึงว่าปิดไปเลยนะเราไม่เล่นเลยรอสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะหรือชั่วโมงหนึ่งเห็นเขาบอกว่าถ้า reset แล้วเนี่ยจะเข้าไม่ได้1ชั่วโมง ก็คิดว่าน่าจะลองรอดูนะครับประมาณนี้น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับราชาเกลือใครที่เป็นเกลือแบบผมก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็เขียนใต้ description นะครับได้เลยนะ เราจะมาเป็นเกลือและมูลไปด้วยกันนะครับ